สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแกะกล่องตัว Dummy Night Vision กันนะครับ ของ FMA ครับ ก็ PVS 31 ตัวกล่องก็มาอย่างดีเลยครับ มีสติกเกอร์แปะ ตัวโลโก้ไว้อย่างนี้ ก็เป็นเวอร์ชัน B ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เวอร์ชัน A เป็นยังไง ตัวกล่องก็เป็นแบบนี้เลยครับ safe อย่างดี ก็ถ้าฟองน้ำมันหนานี้ใส่โฟมได้เลย วิธีเปิดก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ กดลง ใช้งานง่ายทีเดียว เปิดมาแชวบ ก็จะมีตัว Night Vision กล่องแบตแล้วก็สายนะครับ ก็เป็น dummy หมดครับ ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไร กล่องแบตครับ ก็มี ชิ้นส่วนประมาณนี้ มีสายรัดด้วย ก็ข้างในสามารถใส่ถ่าน 2A ได้ครับ 4 ก้อน ไม่รู้จะใส่ทำไมให้หนักหัว <laughs> ก็มีสายอันนี้ยืดๆหน่อยครับ ก็ไม่ได้มีไฟอะไรนะ เป็นสายยางเฉยๆ ก็สองหัวแยกกันครับ หัวเข้า Night Vision กับกล่องแบต ตัว Night Vision ก็หน้าตาประมาณนี้ครับ ก็เป็นพลาสติก มี marking ดูสวยงามพอสมควรเลยทีเดียว ก็พับดังนี้ครับ ปึ๊บ แล้วก็จะมีไฟสีเขียวขึ้นมาครับ สองตาเรา แต่ไม่ได้เป็นไอ้นั่นนะ ก็ไขตรงนี้ได้ครับ เปิดออกมา ก็ข้างในก็จะกลวงๆ ไม่ได้มีอะไร ตรงนี้เอาไว้ เลนวัตถุ จริงๆต้องมีมอดตรงนี้เพื่อที่จะให้มองเห็นนะครับ ส่วนนี้ก็ตรงเป้าตาครับ อันนี้เป็นอะคริลิกอยู่ข้างหน้า ก็ไว้กันกระแทกได้ ช่องนี้ไว้ใส่แบตได้นะครับ ได้ก้อนหนึ่ง ก็เป็น 2A เหมือนกัน ก็มี marking ด้านล่างชัดเจนทีเดียว สวยเลย น้ำหนักก็ประมาณ 200 กรัมนะครับ ตัวกล่องแบตก็ประมาณ 60 กรัม สายอีก 10 กรัม รวมแล้วก็ประมาณ 300 กรัม ก็ไม่หนักหัวเท่าไหร่ เวลาใช้นานนะครับ ขนาดก็ประมาณนี้ครับ ก็คราวนี้ ในเมื่อมันมองไม่เห็นเราก็เลยต้องมาแก้มัน ก็คือเราต้องเอาเลนส์ตัวข้างหน้าที่อยู่ตรง ตัวกระทบวัตถุด้านหน้าตรงนั้นออก แล้วก็จะมองเห็น เพราะว่าไอ้ตัวเลนส์ตัวเนี้ยมันเป็นเลนส์นูนแล้วมันมองไม่เห็น แต่ว่า ถ้าใครเอาออกไม่ได้ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ เพราะมันจะหัก ตอนนี้ผมก็ยาอีพ็อกซี่ไป ก็มันก็จะมองเห็นแล้วครับ เป็นแบบนี้ มองเห็นทะลุเลย ก็เป็นเลนส์สีฟ้า แบบนี้เลย มองกลางคืนไม่เห็นนะครับ ต้องมี วัตถุต้องมีแสงกระทบแล้วถึงจะมองเห็นนะ เวลาเราพับลงก็จะมีไฟแสงสว่างสีเขียวอัดหน้าเขาอย่างนี้ครับ ให้ดูเท่ๆเฉยๆ ก็ พอมองเห็นแหละ ใช้งานได้ แต่ถ้ามืดเนี่ยครับ เราก็จะเห็นแต่แสงสีเขียวในลำกล้อง แต่ว่าเราจะไม่เห็นวัตถุที่อยู่ข้างหน้านะครับ ประมาณนี้ ก็ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ เอาไว้ตกแต่งสวยดีครับ ส่วนตัวกล่องเนี่ยใส่ฟองน้ำอีกหน่อยหนึ่งก็ใส่ปืนได้แหละ